สวัสดีครับผม A and N Channel ครับ สวัสดีพี่น้องนะครับอ่า เอฟ ซี นะครับ คนเลี้ยงหมูนะครับ ผมบ่ได้มาเฮ็ดคลิปหมูโดนเติบแล้วพี่น้องค่าอย่างน้ำลานอ่าค่าร้านถูกดีที่เปิดใหม่นะพี่น้องเนาะกะจนมีพี่น้องบางท่านนะครับ เอฟ ซี บางท่านถามว่าอัน ยังเลี้ยงหมูอยู่หรือเปล่าช่วงนี้คือบ่เห็นอัพคลิปแน่นะสิแม่พี่น้องนะครับห่างหายไปสองเดือนเต็มๆนะครับพี่น้องบ่ได้มาทำคลิปบ่ได้มาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับหมูเลยนะครับตั้งแต่เฮ็ดอ่าไลฟ์สดแชร์ตอนก่อนหน้านั้นก็คือลงหมูนะครับลงหมูอันตั้งแต่ที่แรก อ่ารอบมือแรกเลยคือประมาณวันที่สิบเจ็ดอ่าพฤศจิกายนนะครับ ก็คือมือนี้ครับก็ครบสองเดือนเต็มพอดีที่มาอยู่น้ำเฮานะครับเนาะเป็นลูกหมูยานมนะครับประมาณเดือนหนึ่งนะครับจากฟาร์มนะครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับกะเพิ่นได้ส่งมาให้เฮาเลี้ยงนะครับเป็นไฟที่สองนะครับกับบริษัท CP ทองอุไรนะครับบริษัทใหม่ที่ผมย้ายมาแบบประกันราคานะครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมาอัปเดตนะครับ ว่าลูกหมูตัวใหญ่ส่ำใดแล้วแล้วก็อ่าแบบประกันราคานี่ในภาวะเศรษฐกิจอ่าตอนนี้คือได้มีข่าวว่าเนื้อหมูแพงนะครับ เฮาสิขายได้ในราคาเท่าใดได้ขึ้นไปนำตลาดบ่เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งแล้วก็มาเว้ามาคุยกันนะพี่น้องเนาะ ครับผมตอนนี้เฮาก็เข้ามาในฟาร์มแล้วนะครับแต่งตัวเต็มยศพี่น้องเพราะว่าตอนนี้นะครับ โรคระบาดมันหลายนะพี่น้องเนาะซึ่งนี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่เฮ็ดให้อ่าหมูในมีราคาแพงตามที่ข่าวเขาจะออกนะครับ กาตอนนี้นะครับด้านหลังผมก็จะเป็นหมูนะครับหมูน้อยล็อตใหม่นะเอ่อล็อตที่สองนะครับเป็นล็อตลงใหม่ของบริษัท CP ทองอุไรนะพี่น้องเนาะที่ อ่าผมเคยถ่ายไว้ตั้งแต่เอาลงแต่มือแรกนะครับกับบ่ได้มาถ่ายจักเทื่อเลยนะครับผ่านไปสองเดือนเต็มๆนะพี่น้องเนาะนะครับมื้อนี้มื้อวันที่สิบเจ็ดมกราคมนะพี่น้องเนาะก็ครบสองเดือนเต็มเลยนะพี่น้องเนาะมื้อนี้จะพามาเบิ่งว่าโตหมูเขานี่ ใหญ่ส่ำใดแล้วนะครับนี่ครับ ยังไอ้ กินกินอาหารเรื่อยๆพี่น้องนะครับอันนี้คอกที่หนึ่งนะครับ โต โตหมูกะสิน้อยกว่ากระติกอัน กระติกน้ำอัน ตุงตุงน้ำไหมพี่น้องที่เข้าเข้าไปทะแลกกัน เข้าขายแลกกันไหมครับตุงละสิบบาทสิบสองบาทตามบ้านเท่านั้นไหมครับพี่น้อง ก็น้อยกว่านิดนึงครับถ้าคิดรัศมีวงกลมนะครับพี่น้อง รอบนี้หมูรอบนี้จะ เบิ่งจากสายตาแล้วนะพี่น้องเนาะบ่ได้บ่ได้งามส่ำรอบที่แล้วนะครับ รอบนี้คือ อ่าหมูโตโตซ้ำ โตใหญ่สิซ้ำๆกระติกน้ำกันนี่นะครับตัวนี้กระซิบ ได้อยู่ดอกนะครับซ้ำติ๊กอันน้ำมันตุงน้ำอยู่นะครับพี่น้องนะครับ อันนี้คอกที่สองครับพี่น้อง นะครับ รอบนี้นะครับหมู ด้วยความอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะพี่น้องเนาะมันจะ บอบองามซ้ำรอบที่แล้วแล้วก็ตอนนี้ก็คือหมู ในในฟาร์มนี่นะครับ ตายไปทั้งหมดน่ะยี่สิบเก้าตัวแล้วพี่น้องนะครับแต่ว่าอันบริษัทเคลมให้สิบแปดตัว เราที่เหลือเนี่ยก็คือเราก็ต้องรับผิดชอบนะครับพี่น้อง ที่เหลือหักออกจากสิบแปดตัวที่ตายก็คือประมาณสิบ สิบเอ็ดตัว ค่าลูกหมูรอบนี้นะประมาณ ประมาณ สองพัน สองพัน บาทนี่แหละถ้าจำบ่ผิดนะพี่น้องเพราะว่าอัน ผมจำตัวเลขบ่ได้นะครับแต่ประกันรอบเนี่ยหกสิบ หกสิบหกบาทนะครับ ต่อกิโลนะครับ อ่า หน้าฟาร์มของข้างนอกนะครับก็สิประมาณเจ็ดสิบกว่าบาทนะครับแต่แต่ว่าอันนี้บ่ว่าหมูจะถูกหรือว่าหมูจะขึ้นจะลงนะครับ เขาก็จะประกันให้เฮาอยู่ที่ หกสิบหกบาทคือเก่าพี่น้องนะครับ กาอ่า ราคาหมูแพงนะครับเกิดจาก การขนส่งนะครับการเชือดการฆ่าหลายทอดหลายตอนนะพี่น้องมันก็เลยเฮ็ดให้ราคาหมูนี่แพงนะครับ อ่าตามที่เขาเจ้าวิเคราะห์ข่าวกันนะครับเนาะแต่ว่าเฮาน่ะเป็นผู้ผลิตนะครับเขาเจ้าก็จับไปแต่มีนับมีค่าขนส่งค่าจ้างคนงาน ค่าโรงเชือดค่าบรรจุภัณฑ์อย่างต่างๆมันก็เลยเฮ็ดให้แพงขึ้นนะครับอันนี้ในเรื่องของราคาหมูเนาะ แต่ไอ้ ลึกๆแล้วนั่นผมบ่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุใดกันแท้นะครับก็ติดตามข่าวข่าวเขาจะก็บอกมาประมาณนี้นะครับถ้าเกิดมีผู้รู้ท่านใดที่สามารถที่จะไขข้อกระจ่างตรงนี้ได้กันในอ่าในอ่ากาสามารถนะครับบอกแนะนำกันได้นะครับเนาะผมอาจจะบอกผิดไปนะครับพี่น้องนะครับ อันนี้ข้อที่สิบแล้วพี่น้องนะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าหมูเลย หมูอายุสองเดือนนะครับมาอยู่กับเฮาสองเดือนเต็มพอดีมื้อนี้ครับสิบเจ็ดมกรานะครับ วันหวยออกครับผม นะครับ กาน้ำหนักก็จะอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ โลได้นะพี่น้องนะครับ อันนี้คอกที่สิบห้าแล้วครับสิบหกครับ ไปเบิ้งคอกอนุบาลหมูป่วย คอกที่สิบเจ็ดครับพี่น้อง นี่ครับ กระหาวอยู่ด้วยครับ อ่าถ้าลังโตนั่นคืออยากจะซักลงเลยกับมี่นะพี่น้องนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับล่าสุด นะครับ นี่เพิ่งตายนะพี่น้องนะครับ สภาพร่างกายก็สมบูรณ์แต่ว่า เขาไม่รู้ว่าเป็นย้อนสาเหตุอย่างนะพี่น้องนะครับ เนี่ยก็คือนี่ของหมูป่วยครับที่นอน อยู่เนี่ยคือซุ้มหมูป่วย อันนี้เป็นทางยาฉีดครับพี่น้อง ไว้ถ้าฉีดยานะครับเสาแรงนะครับผม เลี้ยงหมูแบบประกันราคานะครับพี่น้อง ก็มีพี่น้องอ่าที่ทักมาถามอยู่นะครับ ก็มีมีมีบางท่านที่สำเร็จนะครับเปิดฟาร์มอ่าสำเร็จแล้วนะครับเฮ็ดประชาคมเฮ็ดอย่างผ่านเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่กับมีนะครับ การเลี้ยงหมูแบบประกันราคาเนี่ยพี่น้อง กาเฮาต้องได้รับผิดชอบนะครับในหลายๆส่วนเลยนะครับก็คือเหมือนว่ามันเป็นของเฮาเองนี่แหละแต่ว่าเขาจะลงทุนให้ก่อนย่ามถือย่ามจับย่ามหยังแล้วแล้วร้อยอ่าเรียบร้อยแล้วเนี่ยเพิ่นก็จังหัก หักอ่า ในส่วนของอ่า ลูกหมูอาหารยารักษาโรคยังเพิ่นออกนะครับเฮาก็จะได้เป็นกิโลไปนะพี่น้องเนาะ นะครับ เลี้ยงหมูแบบนี้ก็คือต้องเอากิโลหมูสู่ครับพี่น้อง สู่ค่าค่าลูกหมูค่าอาหารค่ายานะครับแต่ถ้าน้ำหนักบ่ได้อย่างรอบที่แล้วของผมนี่คือน้ำหนักบ่ได้ มันก็เลยเฮ็ดให้ อ่าค่าอหย่างต่างๆนี่โหลดลงไปเบิดเลยนะครับก็เลยเฮ็ดให้อ่าในการปันผลนะครับ กำไรนะครับเหลือหน่อยลงนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าขันหมูหมูที่ตายนะครับ ก็คือมันมารอบนี้เจ็ดร้อยก็โตนะครับเข้มไปสิบแปดโต หลังจากนั้นก็คือเฮาต้องจ่ายนะครับถึงแม้ว่าหมูสิเหลือจับ หน้าตอนใดหน้าหน้าหน้าจำนวนเท่าใดก็ตามนะครับมันสิบ่คือเป็นลูกจ้างเป็นลูกจ้างเฮาสิบ่ได้มากังวลในเรื่องของหมูตายนะพี่น้องนะครับ หมูตายก็แค่เฮาได้ได้เปอร์เซ็นต์ได้อันหยังหน่อยซื่อๆนะครับ แต่ว่าไอ้ ของอันแบบประกันราคานี่ก็คือเฮาก็ต้องจ่ายค่าลูกหมูคือเก่าไหมพี่น้องถึงแม้ว่าหมูจะบ่ย่างหมูจะตายแต่แบบว่าย่ามย่ามจับออกสิ ก็คือมันก็ต้องจับตามจำนวนที่เหลือนะครับแต่ว่า จำนวนลูกหมูที่มาที่หลังจากที่เฮาหลุดหลุดเคมไปแล้วเคมไปสิบแปดตัวนะครับเหลือจากนั้นก็คือเฮาต้องจ่ายคือเก่าที่ที่มันตายนะแม่พี่น้องนะครับ กา พี่น้องที่ติดตามช่องอยู่กับ เบิ่งแล้วก็พิจารณาเอาเนาะครับว่าอ่าก็มีหลายคนที่อยู่ต่างประเทศก็ตะทักมาว่าอยากกลับมาบ้านนะครับอยากมาเฮ็ดฟาร์มหมูนะครับมันก็มีคือเรื่องธุรกิจเนี่ยมันก็มีอ่าความเสี่ยงในมีทุกตัวแหละครับพี่น้องที่เป็นธุรกิจก็ลองประเมินแล้วก็วิเคราะห์เบิ่งครับว่ามันเป็นตาเลี้ยงบ่นะครับ ลงทุนก็แพงนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมามาเลี้ยงแบบนี้ก็มันก็ต้องรับความเสี่ยงในหลายอย่างแต่ว่าคันเฮาเข้ามาในระบบแรกๆก็คือเฮาก็ต้องเป็นลูกจ้างคือเก่านะครับถ้าเกินนะครับก็ถึงขึ้นกับบ่ว่าจะเป็น CP หรือเบทาโกนะครับที่จะ เอ่อขึ้นมาอันนี้เสื้อเป็นเสื้อเบแต่ว่ามันเป็นเสื้อเก่าที่เหลือนะพี่น้องเนาะนะครับกะอ่า ตอนนี้คือผมออกจากเบนะครับก็เลยมาอยู่ตอน CP ทองอุไรแต่ว่ากับเรียนลูกไปครับแต่ว่าเฮาเฮาก็อยู่กับเป็นลูกจ้างมาเป็นเก้าปีสิบปีเนาะเฮาก็ออกมาเป็นแบบประกันราคาเฮาก็เรียนรู้ได้หลายๆอย่างว่าเออเฮา เฮาอ่ะมี จุดเสี่ยงหรือว่าความเสี่ยงอิหยังหลายปานใดซึ่งเฮาตอนนี้เฮารู้แล้วนะครับว่า ถ้าเกิดว่าเจอแจ็คพอตหรือว่าอันยังว่าก็อยู่ดีไม่แห้งนะพี่น้องเนาะ ถ้าเจอโรคระบาดอย่างคือเฮาก็ซวยคือกันนะพี่น้องในเรื่องของอ่า แบบประกันราคาแต่ว่าถ้าเกิดผลตอบแทนถ้าเกิดฟุกถ้าเกิดหมูได้ได้จับน้ำหนักอย่างดีก็คือฟุกก็คือได้หลายนะครับแต่ว่าของแบบเป็นลูกจ้างนี่ก็คือ ก็ไปเรื่อยๆแต่คือไม่ต้องรับความเสี่ยงไปพี่น้องได้น้อยแต่ ได้น้อยแต่ได้นานแต่ว่าอันนี้ก็คืออาศัยแบบจังหวะว่าอ่าทำ ทำดีทำเยอะก็ได้เยอะสิไหมพี่น้องนะครับในเรื่องของแบบประกันราคาเนาะ ก็เล่นลูกกันไปครับพี่น้อง กาคันแม่น เฮากับมีโอกาสนะครับถ้าเกิดว่าเข้าใหญ่ ถ้าเกิดว่าหม้องนี้โอเคเฮาก็อยู่ต่อถ้าเกิดบ่โอเคเฮาก็มีบริษัทอื่นๆอีกเฮาก็ย้ายหรือบ่ซั้นเฮาก็กลับไปแบบเป็นลูกจ้างคือเก่าจั่งซี้แหมพี่น้องมันก็มีทางเลือกให้สำหรับเฮาอยู่จั่งซี้นะครับแต่ว่ามันก็สิระยะเวลาการพักคอกอิหยังต่างๆของแต่ละหม้องอาจจะบ่คือกันนะครับพี่น้องถ้าเกิดเฮาต้องการที่จะกลับไปนะพี่น้องนะครับคือผมผมจะพอว่าครับพยายามไปสัมผัสตัวหมูเพราะว่า ผมอ่าบ่รู้ว่าตัวผมน่ะปลอดภัยส่ำใดนะครับอันนี้ยังประการแต่งตัวก็แต่งตัวมิดชิดเลยนะครับก็คือพยายามนะครับ อ่า save เจ้าของแล้วก็ save หมูพร้อมนะพี่น้องเนาะนะครับ ก็พาพี่น้องมา เบิ่งมาอัปเดตนะครับลูกหมูอายุสองเดือนที่มาอยู่กับเราสองเดือนเต็มพอดีนะพี่น้องเนาะนะครับอ่าที่บ่ได้มาถ่ายโดนเติบแล้วนะครับก็เลยพามื้อนี้ก็ถือโอกาสนะครับพาพี่น้องมาเบิ่งมาอัปเดตนะพี่น้องเนาะสำหรับ เอฟ ซี ฟาร์มหมูนะครับที่ติดตามผมอยู่นะครับก็สิว่าคือสิถ่ายไอ้คืออัปตะคลิปเฮ็ดร้านถูกดีแท้นะครับพี่น้องนะครับอ่าหมูอ่าไปใส่ยังเลี้ยงอยู่บ่จนเขาเจ้าได้ถามขนาดนี้นะพี่น้องเนาะ ครับผมกะมื้อนี้กะพามาเบิ่งมาชมไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะ อ่าสำหรับอ่าพี่ๆท่านใดนะครับที่ มีคำแนะนำดีๆนะครับ อ่าที่จะแนะนำในเรื่องของการเลี้ยงหมูก็ยินดีนะครับผมแต่ว่ากับพยายามไปมันก็มีพี่หลายคนที่แนะนำมาแหละครับแต่ผมก็ปรับไปตามบริบทที่ผมเป็นอยู่นะพี่น้องกะหาลังหาลังอ่านอาจจะให้ได้ ปรับแก้ปรับเปลี่ยนนะครับก็สิพยายามค่อยๆปรับไปนะพี่น้องนะครับ ก็ส่วนใหญ่พี่เพิ่นก็แนะนำเรื่องความเย็นนะครับเรื่องพัดลมอย่างต่างๆนะพี่น้องเนาะก็ตอนนี้ก็คือก็พยายามนะครับปรับโตอยู่พี่น้องเนาะนะก็ขอบคุณพี่ๆที่เพิ่นมาแนะนำนะครับผม ครับสำหรับมื้อนี้ก็อ่าคือเก่านะครับถ้าชอบนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง A and N Channel นะครับเป็นกำลังใจให้กันเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ สาธุสาธุ ใครกด Subscribe ใครกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ร่ำรวยเงินทอง ให้มั่งมีสีสุข
กดเลยกดเลย